สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใส่สายไมค์ของ Honda Sonic ตัวใหม่นะครับ จะบอกได้เลยนะครับว่าทำง่ายมากๆเลยนะครับทำการถอดน็อตสองตัวที่หน้ากากออกนะครับ เมื่อถอดหน้ากากออกมาแล้วนะครับ สายที่เราจะถอดนะครับก็คือสายนี้นั่นเองนะครับ โดยการใช้คีมจับตรงนี้นะครับ แล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ จุดหนึ่งนะครับก็เป็นตัวด้านล่างนะครับทำการใช้ไขควงนะครับจิ้มลงไปตรงรูตรงนี้นะครับ กดเข้าไปแล้วก็ดึงสายออกมานะครับ ในส่วนขั้นตอนนี้นะครับ ก็จะใช้แรงนิดนึงนะครับ ในส่วนสายไมค์ที่เราจะใช้นะครับ ก็รหัสตามนี้เลยนะครับ ก็คือสายไมค์ Sonic ตัวใหม่นั่นเองนะครับ ในส่วนสายไมค์ด้านล่างนะครับ ก็ใช้วิธีการดันเข้าเฉยๆนะครับ แล้วก็ให้เขี้ยวลงล็อก ต่อมานะครับทำการร้อยสายเข้าจุดเดิมนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นสายที่เข้าสู่กระปุกไมค์หรือสายด้านบนนั่นเองนะครับทำการใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ในส่วนของน็อตยึดนะครับ ก็ทำการหมุนตามเข็มนาฬิกาแบบนี้เลยนะครับ เมื่อทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปลองรถกันเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าเข็มไมล์ขึ้นปกติแล้วนะครับ ถ้าหากรับชมคลิปจบแล้วนะครับ รู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์ รบกวนกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ